วันนี้พี่ลักกี้นอนชิวๆ อวดความเซ็กซี่ ความน่ารักอีกแล้วนะคะทุกคน ช่วยกันดูให้หน่อยนะคะ ว่าผ่านไหม เซ็กซี่พอไหม ท่านี้ถูกใจทุกคนไหมครับ เซ็กซี่ไหมครับทุกคน ผมเซ็กซี่พอไหม ผ่านไหมครับท่าเนี้ย ขออวดความเซ็กซี่หน่อยนะครับทุกคน วันนี้ชิวๆครับ นอนทำอะไรกันอยู่คะเด็กๆ พี่ลักกี้ น้องมิกกี้ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Ubon Family นะคะ วันนี้มามิพาทุกคนมาดูพี่ลักกี้แล้วก็น้องมิกกี้นะคะ ไม่รู้นอนทำอะไรกันอยู่ ง่วงนอนหรือว่าอวดความเซ็กซี่กันแน่คะ เนี่ย ขาใคร บั้นท้ายของใครเนี่ย เซ็กซี่พอไหมครับ พี่ลักกี้ ส่วนน้องน้อยนะคะ ก็แอนตูดเหมือนกันค่ะ แล้วท่านี้ผ่านไหมครับทุกคน มามีท่านี้ผ่านไหม ท่าหากินของหนูเลยนะครับ เนี่ยหนูชอบมากเลยท่าเนี้ยยกขาแหวกขาเนี่ย เซ็กซี่พอไหมครับ พอสาวๆจะชอบไหมครับ แต่ละวันท่านอนของหนูนี่ร้ายกาจมากเลยนะลูก น้องน้อยละคะ แอนตูดแอนหลังโชว์ความเซ็กซี่เหมือนกันนะคะเนี่ย มามีว่ามันไม่ได้โชว์ความเซ็กซี่นะคะเนี่ย มามีว่าโชว์ความง่วงนอนมากกว่านะคะทุกคน น้องน้อยง่วงนอนแล้วครับ น้องมิกกี้ พี่ลักกี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ ตาเบลอๆเนี่ย นึกว่าจะอวดความเซ็กซี่ ที่ไหนได้อวดความง่วงนอนมากกว่า แต่มามีก็อดถ่ายบั้นท้ายใหญ่ๆบั้นท้ายสบึมของหนูไม่ได้นะคะเนี่ยพี่ลักกี้ น้องน้อยว่าไงครับ ทุกคนช่วยกันตัดสินใจหน่อยนะคะ ช่วยกันตัดสินว่าพี่ลักกี้หรือน้องมิกกี้ชนะนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยเป็นกำลังใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ